วทางในการให้ความช่วยเหลือกลุ่มผู้เปราะบางนะคะตามแนวคิดของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เตรียมเสนอของงบจากครม.ค่ะจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่น ล้านบาทนะคะก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้ไร้บ้านกลุ่มคนชายขอบคนที่ไม่สามารถเข้าถึงการช่วยเหลือจากภาครัฐในโครงการอื่นๆที่ผ่านมาซึ่งทางคุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมคณะผู้บริหารก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจรับฟังปัญหาพร้อมทั้งสำรวจสภาพความเป็นอยู่ของผู้พิการทางการได้ยินบริเวณชุมชนผู้พิการทางการได้ยินใต้สะพานข้ามแยกพระรามเก้าค่ะก็จะเร่งให้ความช่วยเหลือภายใต้โครงการพม.เราไม่ทิ้งกันชุมชนนี้เนี่ยมีทั้งคนปกติและผู้ที่พิการทางการได้ยินอาศัยอยู่รวมกัน ห้าสิบเก้า ครอบครัวจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คนเป็นผู้พิการทางการได้ยิน สามสิบสอง ครอบครัวค่ะ จากการพูดคุยสอบถามปัญหาเนี่ยก็พบว่าส่วนใหญ่ไม่มีอาชีพเป็นคนตกงานและไม่มีรายได้แล้วก็พบว่าสภาพความเป็นอยู่แออัดอากาศไม่ถ่ายเทจึงชักชวนให้ไปอยู่บ้านเช่าของการเคหะแห่งชาติจังหวัดปทุมธานีที่จัดเตรียมเอาไว้โดยไม่คิดค่าเช่าสามเดือนแรกพร้อมอาหารสามมื้อรวมทั้งยังหาอาชีพให้ผู้พิการทางการได้ยินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะส่วนเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้พิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการจะจ่ายให้คนละ หนึ่งพัน บาทจ่ายครั้งเดียวเท่านั้นก็คาดว่าจะจ่ายได้เดือนพฤษภาคมนี้แหละค่ะ ส่วนตัวแทนของผู้พิการก็บอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กระทบหนักไม่มีงานไม่มีรายได้หลายคนเนี่ยต้องไปเก็บของเก่าแล้วก็เอาไปขายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน คุณจุติยังบอกด้วยนะคะว่าปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้หารือกับปลัดกระทรวงการคลังจัดสรรงบประมาณเพื่อใช้ในการดูแลผู้ที่อยู่ในข่ายต้องได้รับการช่วยเหลือของกระทรวงการพัฒนาสังคมก็คาดว่าจะจัดสรรงบประมาณเนี่ย สามหมื่น ล้านบาทแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยต้องเข้าสู่การพิจารณาของสภาพัฒน์แล้วก็เสนอต่อครม.ต่อไปค่ะ